กายหยาบมันดับ จิตที่อยู่ในความสั่นสะเทือนแบบไหนมันก็จะไปไอ้พวกทำบาปทำกรรมเยอะๆความถี่มันต่ำมันก็ถ่วงปูดลงไปเลย
ตกไปมันหนัก
สิ่งที่เขาเกาะอยู่ก็คือกายหยาบในโลกมนุษย์เท่านั้นเนี่ยพอมันไม่มีกายหยาบให้เกาะมันแตกดับแล้วมันก็ไปตามความสั่นสะเทือนที่เหมือนกันแบบนั้นน่ะคราวนี้ฝรั่งเขารู้นี่เออว่าทุกอย่างมันเป็นพลังงานมันมีความสั่นสะเทือน
เลือดดำ มันเออไปละไปเลย อืม
อยากรวยขึ้นมาความสั่นสะเทือนของพลังงานเงินเนี่ยทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเรื่อง law of attraction เนี่ยเมื่อเมื่อเรารู้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย
พอฟังรู้ฟัง คน เลคเชอร์
เราสามารถที่จะแตก
เดี๋ยวเล่าความเดี๋ยวเล่าความอีกทีนะ
แตกสาขาของกฎแรงดึงดูดไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
บรรลุ ใช่
นะทั้งในเรื่องของการรักษาโรคทั้งในเรื่องของการความสำเร็จทางโลกต่างๆเช่นการทรัพย์สินเงินทองหรือในเรื่องของ การทำความฝันให้เป็นความจริงอะไรแบบเนี้ยคือคือมันมันเยอะมากเลยแล้วเขาก็ไปแตกเป็นเรื่อง เอ็น แอล พี ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอ็น แอล พี
แตกเป็น เอ็น แอล พี แตกเป็นอ่าเขาเรียกอะไร finding life purpose อะไอ้อะไรหาจุดประสงค์
เป้าหมายของชีวิต
วัตถุประสงค์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออแบบนั้นอ่ะคือเขาก็แตกไปย่อยๆจริงๆมันก็มาจากพื้นฐานของความเข้าใจในเรื่องความสั่นสะเทือนของพลังงานนี่แหละ
อ่า
นี่เราก็เรามาพูดในฐานะที่เป็น healer นะ
เยอะ
เราเป็น healer เราก็พูดโฟกัสจากมุมมองของคนที่เป็น healer เป็นหลักว่าแล้วเรารักษายังไงรักษาก็คือธรรมชาติของพลังงานที่สูงกว่าเนี่ยมันจะเข้ามันสามารถเอาเข้าไปปรับพลังงานที่ต่ำแล้วดึงขึ้นได้ นะดึงขึ้นมาได้คนที่ไม่สบายเนี่ยพลังงานเขาตกใช่ไหม ประเทศไทยมีคำอยู่คำหนึ่งจิตตก
ค่ะ
จิตตกเนี่ย เราเราจะมีความหมายว่าเสียใจท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆคำว่าจิตตกมันตกจริงๆคนโบราณเนี่ยพูดตรงนะขอโทษนะโคตรฉลาดเลย เขารู้หมดอะแต่แต่ที่เราเนี่ยเราเราดำรงชีวิตอยู่กับคนทุกวันนี้เราไม่รู้เราคิดว่าคนโบราณเขาพูดให้กำลังใจเนี่ยคำว่าจิตตกมันตกจริงตกยังไงคือความสั่นสะเทือนมันตก แล้วคนโบราณใครไปอธิบายให้เขาฟังว่ามันมีเรื่อง vibrational เรื่องทฤษฎีควอนตัมอะแต่เขารู้อะ พอความสั่นสะเทือนเขาตกอะคือคือที่แรกสั่นพูดกลายเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่เคย ไม่เรียนเลย
ตกลงมาความตกลงมา ทำให้ทำอะไรเป็นป่วย
แกเรียนมาเยอะ
ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จพลังต่างๆความคิดสร้างสรรค์หายหมดเลยมันตก เนี่ยคือจิตตก
นี่ก็สวยก็ทำฟิล์ม
นะเพราะฉะนั้น โบราณพูดอะไรให้ฟังไว้นะครับโบราณพูดอะไรให้ฟังไว้แต่ก็บอกว่าทำอะไรเขาบอก มั่นใจก็มีชัยชนะไปกว่าครึ่งแล้วใช่ไหมจะยกตัวอย่างคนคนหนึ่งใส่เสื้อลายๆนั่งใกล้ๆคุณเนี่ย
ค่ะ มันจะมีใครมีจะไปเปิดให้
สิ่งที่เขามีคือเขามั่นใจ
<laughs> เกินร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามั่นใจอ่ะ พลังของเขาจะพุ่งไปเหมือนลูกศรที่พุ่งไปที่
ใช่จิตก็แบบทะลุทะลวงแล้วลูก
ที่ปลายทาง มันมันกลายเป็นข้อดีของเขาไปนะ เป้าหมายสมมตินกบินมาเป็นฝูงเนี่ยอะนกบินมาเป็นฝูงคุณจะยิงคุณจะยิงตัวนี้คุณก็ยิงแต่ถ้าคุณจะยิงตรงเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยตัวนี้ไปไกลแล้วเอาเอาเปลี่ยนมาตัวนี้
จิตไม่นิ่ง
ไม่ถูกยิงไม่ถูกหรอก แต่ถ้าเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปเลยเหมือนเหมือนเสือมันสิงโตมันล่ากวางเลยในในแอฟริกาเห็นไหม
ค่ะ
วิ่งกันเป็นร้อยเป็นพันมันจะโฟกัสไปที่ตัวเดียว ถ้าสเปะสปะไปทั่วมันจับไม่ได้นะ
ค่ะ
ดีไม่ดีโดนเหยียบตายด้วยมันมากันเป็นร้อยอ่ะแต่ก็จะโฟกัสไปที่ตัวที่อ่อนแอตัวเดียวอาจจะเป็นวัวเด็ก
ค่ะ อ่า
หรือว่าวัวป่วยอะไรเงี้ยวัวแก่แล้วมันจะโฟกัสไปที่ตัวเดียวแล้วมันตัวไหนวิ่งมาใกล้มันก็จะไม่มันก็ไม่จับมันที่จะจับตัวนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาเป้าหมายต้องชัดเจนเวลาทำงานเนี่ย
อืม
เพราะพลังงานมันก็จะพุ่งไปอย่างเดียวไม่ไม่ไม่กระจัดกระจายเหมือนแสงเลเซอร์เห็นไหมแสงเลเซอร์กับแสงนี่มันก็เหมือนกันแต่ต่างกันที่โฟตอนเขาเรียกโฟตอนแสงประกอบไปด้วยโฟตอนเล็กๆใช่ไหมถ้าเป็นแสงธรรมดาอย่างเงี้ยโฟตอนมันกระจายไปทั่วมันก็ไม่มีพลังเจาะเจาะทะลุแต่ถ้าโฟตอนของแสงเลเซอร์เนี่ยมันจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวพุ่งไปที่ไหนก็ทะลุหมดเลย
ค่ะ อืม
เนี่ยจิตก็แบบนั้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการรักษาเนี่ยเราก็ส่งพลังงั้น สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะปรับไวเบชั่นของเราตลอดเวลา ก็คือเราต้องมีความรัก
มีเมตตา
มีความเมตตาใส่เข้าไปในไวเบชั่นความสันมันก็จะยกขึ้นอีกระดับหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าท่านท่านสอนคนท่านก็สอนเวนยศาสตร์เป็นหลัก
เราเลือกเราเลือกตรงนั้นไม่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 ใช่นะ
แต่เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งคนเหล่าเหล่านั้นที่อยู่ใต้น้ำลงไป
อืม
เราไม่ได้ทอดทิ้งเขาแต่เราให้เขาเท่าที่เขารับได้แต่เราจะไม่ทิ้งเขา
ใช่ คือคือใช่ นั่นน่ะ
เราก็เลยจะต้องมาเรียนสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี
ไม่ใช่ว่าช่วยแต่ได้จบ
of emotion วิธีการใช้อารมณ์ ในการทำงานรักษาโรคหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ใช้ emotion ของเราเนี่ย โดยหนึ่งอารมณ์สองความเชื่อสามความคิดสามอย่างเนี่ยทำงาน
หนึ่งอารมณ์สองความเชื่อสามความคิดนะคะ
อ่า ความคิดเป็นตัวกำกับว่าพลังงานจะไปทำอะไรอารมณ์เป็นตัวปรับไวเบชันให้สูงขึ้น
แล้วก็ใส่ไปที่คำอธิษฐาน
ความเชื่อก็เป็นตัวที่ทำให้ว่าพลังงานมีพลัง สามตัวนี้ครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้ถามเราก็กลับมาที่เรื่องเดิมว่าแล้วทำไมพลังงานจะรักษาโรคได้ก็คือ
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นพลังงานสรุปอีกทีหนึ่งทุกอย่างเป็นพลังงานพลังงานที่สูงสามารถเข้าไปปรับพลังงานที่ต่ำได้
ค่ะใช่ ค่ะ
นะทำไมคนอยู่ดีๆกำลังทุกข์มาเลยเนี่ยเราให้เขาคลาย คลายตอนนี้ยังไม่ได้ส่งพลังออกไปเลยนะคลายคลายผ่อนคลายร่างกายก่อนพอผ่อนคลายร่างกายเนี่ยร่างกายเขาเปิด พอเปิดเราส่ง ส่งความคิดส่งความสุขเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ความสุขเป็นไวเบชั่นที่มีที่ดี
อืม
เอาความสุขใส่เข้าไปในปุ๊บคนทุกๆหายทันที หายโดยที่ปัญหายังอยู่เลย
อ๋อเอาความสุขใส่เข้าไป
วันนั้นน้องคนหนึ่งนั่งตรงนี้มาด้วยความทุกข์มากเลยเป็นผู้บริหารของบริษัทหนึ่งนะเงินเดือนแสนสองแสนนู่น แล้วเสร็จแล้ว เขามีปัญหาในที่ทำงานก็คือขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ปรากฏว่าพอเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยส่งความสุขให้กันเข้าไปนั่งนะ แล้วพี่ทำไมผมมีความสุขเนี่ยมันสบายใจ ผมนึกถึงปัญหาที่ทำงานยังอยู่ครบทุกเรื่องเลยไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ทำไมไม่รู้สึกทุกข์อะไรเลยเนี่ย ก็นั่นก็คือมันเอาออกแล้ว เพราะงั้นสุดท้ายมันก็ come to conclusion ว่านะมาสู่ข้อสรุปว่า จิตที่มีความสุข คือจิตที่ดีจิตที่ผ่องแผ้วจิตที่มีคุณภาพจิตที่ใช้การใช้งานได้แต่จิตที่มีความทุกข์นะ มีเรื่องราวซับซ้อนอยู่ในจิตใจอะไรต่างๆเก็บงำความโศกโศกสลดอะไรซึมเศร้าอะไรต่างๆไว้เนี่ยเสพอารมณ์ทุกข์ตลอดเวลาจิตพวกนี้ใช้งานไม่ได้ เวลาที่จะใช้งานได้จิตต้องมีความสุขหมายถึงมันต้องมีความสั่นสะเทือนสูงก่อนแล้วถ้าคุณทุกคนยังปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความซึมเศร้านะอยู่กับข้อมูลทุกๆต่างๆบางทีเจอเรื่องทุกข์เรื่องนึงเนี่ย ตอนอายุยี่สิบอายุหกสิบแล้วยังไม่ลืมเลยอย่างเงี้ยคุณกำลังถ่วงตัวเองสู่ภพภูมิที่ต่ำ เพราะคุณดึงไวเบชั่นของคุณต่ำเวลาตายไปคุณไม่ได้ไปดีหรอก
อืม
เพราะจิตคุณเก็บงำเรื่องเรื่องข้อมูลลบเอาไว้ในจิตใจเยอะทำไมคุณไม่คลายมันออก พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนว่าเหตุใดอภัยทานจึงมีอานิสงส์มากก็เพราะเหตุนี้ อภัยมันซะแล้วคุณก็ไม่ ไม่ไปคิดเรื่องนี้ละ ช่างหัวมัน มันไม่แล้วเกิดชาติหน้าคุณก็ไม่มีข้อมูลที่ memory จะไปผูกกรรมกับคนนี้เพื่อที่จะไปชดใช้กันอีกคือคุณจบแล้วอ่ะเรียกว่าอโหสิกรรมกรรมนี้ไม่ส่งผลแล้วนะอันนี้อธิบายในทางพุทธแต่ทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าคุณเก็บงำความทุกข์ไว้ความสั่นสะเทือนที่ต่ำของคุณเนี่ยถ่วงคุณลงข้างล่างตลอดเวลาแทนที่คุณจะได้ไปดีคุณก็มีกรรมติดกับไอ้นี่ไอ้นี่มันทำบาปไว้เยอะแทนที่ว่าเรา
แล้วถ้านิพพานล่ะมันจะมันจะหยุดสั่นสะเทือนเลย
นิพพานก็คือหลุดพ้นจากระบบกรรมไม่มีข้อมูลในการเกิดแล้วไม่เกี่ยวไม่ข้องกันแล้ว ทีนี้พอพอสมมติว่าเราเนี่ยเราทำบุญเยอะ แต่ไอ้ไอ้คนนึงเนี่ยมันโกงเรา แล้วตัวเราเองเราไม่อภัยเขาชาติหน้าเราเกิดเราอาจจะเกิดมันรวย นะ แต่ไม่พ้นกรรมกับไอ้นี่ก็คือ
นี่รวย
ไอ้นี่จนแล้วมาเป็นลูกหนี้มาสร้างความทุกข์ให้เราอีกต้องมาตามหนี้มันตามเผลอๆไปจ้างคนมายิงหัวมันตายเป็นทุกข์ต่อไปอีกชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราโอเคจบกันไปชาตินี้แล้วกลัวภัยให้มึง เราทำความดีเยอะอยู่แล้วก็หลุดไปภูมิสูงไอ้นี่ก็ไปตามทางต่ำๆเขาไม่เกี่ยวข้องกันอีกเลยเนี่ยจริง ความคิดนี่แหละตัวที่ทำร้ายเราถามว่าโลกนี้ใครที่ทำร้ายเราได้มากที่สุด
นี่เราจัดคอร์สแต่ละครั้งเนี่ยไปได้เอาแกขึ้นที่
ตัวเราครับ คนอื่นน่ะถ้าเขาพูดหูซ้ายทะลุหูขวาอย่างโบราณว่านะ
ที่เริ่มไป
มันไม่มีผลอะไรกับเราเลยนะ อย่างเราเดินเดินมานั้นนี่แต่งตัวทุเรศชิบหายเลย เราไม่รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ผ่านมามันก็ผ่านไปไหมแต่เราบอกโอ้ยนี่แต่งตัวทุเรศชิบปุ๊บขึ้นมาเลยโมโหขึ้นมาอยากจะไปบีบคออยากไปตบ
ไป ค่ะ
อย่างเงี้ยเราเราโกรธโกรธเป็นอะไรเป็นเป็นความพลังงานลบแล้วใช่ไหมเก็บไปละได้หนึ่งคะแนนละอย่างเงี้ยแล้ววันวันคุณโกรธสิบทีคุณได้สิบคะแนน แล้วคุณอยู่ในโลกนี้ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน สิบปีสามพันหกร้อยห้าสิบวันคุณได้กี่คะแนน แล้วกว่าจะตายได้กี่คะแนน
อือฮึ
อันนั้นเนี่ยมันสะสมมาจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเยอะขึ้นเยอะขึ้น เวลาที่เรามองร่างกายของคนและใช้กำหนดจิตเป็นแสงสว่างส่องไปที่ร่างเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงไหนดำตรงไหนสว่างใช่ไหมตรงที่ดำนั่นแหละคือตัวที่สะสมของของพลังงานลบ เราก็จะต้องต้องเอาออกให้เขา แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือวิธีการรักษาเชิงป้องกัน ป้องกันยังไง ก็คือเปลี่ยนวิธีคิดของเจ้าของ เจ้าของร่าง เปลี่ยนวิธีคิดของผู้ป่วยซะ เปลี่ยนยังไง ก็คือ ให้เขาเลิกเจ้าคิดเจ้าแค้น ให้เขารู้จักเจริญทานศีลภาวนา เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อะไรที่ไม่ดีรู้ว่าไม่ดีปุ๊บให้จิต ไวที่สามารถทิ้งได้ทันที อะไรที่รู้ว่าดีก็ชื่นชม เก็บไว้เรียนรู้ อย่างนี้ตลอด ถ้าถ้าถ้าสามารถเปลี่ยนจิตตัวนี้คุณก็จะไม่ป่วยนะ รักษาจิตให้อยู่ในโซนบวกตลอด มีความสุขตลอดเวลา มันก็จะไม่ป่วย ถามว่าทำไมบางคน มาหาอาจารย์ดิษฐ์แล้วบอก เออเธอไปร้องคาราโอเกะไป อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยส่งเสริมให้คนเที่ยวกลางคืนป่ะ มึงก็ร้องกลางวันก็ได้นี่ ถ้าไม่อยากจะไปร้องหรือไม่สองสามทุ่มเราก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขอะ ถามว่าบางทีเนี่ยไปซื้อมาทำไมแบบซื้อมาแล้วก็ตายพวกต้นไม้ดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยนะ บางทีเราก็มีเวลาดูแลซื้อมาทำไม มันคุ้มมากกับการที่เราซื้อมากระถางหนึ่งร้อยสองร้อย มันอยู่ได้สักเดือนหนึ่งก็โอเค แล้วเราก็ชื่นชมมีความอะไรก็ตามเติมความสุขใส่เข้าไปในชีวิตเยอะๆนะชอบฟังเพลงก็ฟัง
แล้วหัวเราะน่ะหัวเราะก็ความสุข
หัวเราะเออแต่แต่แต่ต้องห้ามอย่างนึงคุณอย่าเล่นกับอารมณ์มาก อารมณ์หมายถึงอารมณ์บวกเท่านั้นแต่คุณอย่าเล่นกับอารมณ์มากเช่นดูมหรสพเนี่ยพระพระพุทธเจ้าทำไมห้ามไม่ให้ดูมหรสพ เพราะมันเต็มไปด้วยการปรุงแต่ง มหรสพไม่ได้มีแต่ มีแต่สุขอย่างเดียวนะมีฆ่ากันมีอิจฉาริษยานะเหมือนพระพยอมว่าแหมหนังช่องเจ็ดไอ้นี่แกนี่ตบกันแย่งท่อปัสสาวะผู้ชายแกแกว่าอย่างงี้อันนี้พระพยอมพูดนะ ตบกันอะแย่งพระเอก อย่างเงี้ย
เออพูดดีค่ะแย่งข้อปัสสาวะ
แบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ควรดูก็คือก็คือ ดูที่มัน อารมณ์เบิกบานอะแต่ว่าถ้าไปเสพอารมณ์ลบ หนังฆาตกรรมหนังแอคชั่นที่แบบรุนแรงอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้แนะนำให้ดูเพราะว่าทุกวันนี้ในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็มีเสพอารมณ์ลบเยอะอยู่แล้วคุณไปเติมตัวนั้นใส่เข้าไปทำไม คุณต้องเติมความนุ่มนวลลงไปบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศบางประเทศเขาต่อไปนี้ของเล่นเด็กห้ามผลิตเป็นปืนเป็นอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยก็หาว่าเขาอุ้ยดราม่าอะไรต่างๆที่จริงเขาไม่เข้าใจตรงนี้
อย่างเงี้ย
ถ้าคุณจะสร้างเด็กคนหนึ่งให้สมบูรณ์แบบเต็มไปด้วยความเมตตาคุณต้องไม่ให้เขารู้จักของพวกนั้นเลย จงเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสุขออกแบบได้จำไว้ความสุขออกแบบได้แต่คุณจะออกแบบความสุขของคุณอย่างไร อย่าสร้างเงื่อนไขให้กับความสุขของคุณมากนักนะวิธีการออกแบบความสุขอะอย่าสร้างเงื่อนไขให้กับความสุขของคุณมากนักสองก็คือ make it easy ทำอะไรก็ได้ทำทุกอย่างให้มันง่ายนะสามก็คือความสุขอยู่ในนี้อยู่อยู่ข้างในตัวเราเองครับว่าเขาเรียกว่า learn happiness from within เรียนความสุขนะจากภายในตัวเอง ไม่ใช่คุณไปต้องตั้งเงื่อนไขว่าลูกฉันลูกฉันต้องจบการศึกษาสูงเป็นด็อกเตอร์สามีของฉันต้องเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ บ้านฉันต้องใหญ่โตราวบันไดต้องเป็นทองคำอะไรแบบนี้ คุณไปสร้างนี้คือข้างนอกหมดเลย มันไม่ใช่ คือความคุณผิดแล้วเงื่อนไขความความสุขของคุณผิดแล้ว ยิ่งคุณไปบอกว่า โอ้ยห้องน้ำของอ่าอะไรนะคุณหญิงแลที่รวยๆอ่ะเป็นชักโครกทองคำอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
บอกคุณสร้างเงื่อนไขความสุขของคุณไกลไปนะบางคนที่โชคดีอาจทำได้ แต่ว่าจำเป็นไหมความสุขที่แท้จริงอยู่ในนี้
ง่ายๆค่ะ
อยู่ในนี้ครับ ถ้าไม่เชื่อคุณแค่ไปนั่งกับตัวเอง แล้วคุณกำหนดเป็นดวงดวงสีขาวสว่างที่หน้าอกเนี่ย ให้นิ่งห้านาทีคุณจะรู้สึกว่าที่แท้ความสุขอยู่ตรงนี้ มันจะกระจายแบบพลังงานลบหนีออกหมดเลยกระจายหมดแล้วมีความสุขมาก แค่ห้านาที แต่จิตมันอาจจะทำไม่ได้ในระยะแรกๆเพราะบางคนไม่เคยทำสมาธิใช่ไหมแต่ถ้าคุณนั่งสมาธิคุณกำหนดเป็นดวงดวงกสิณสีเพชรตรงเนี้ยอ่ามีความสุขมาก เพราะว่าพลังงานลบหนีหมดเลยกระจายหมดเลยเบาวิวเลย เป็นตัวอย่างของความสุขเกิดจากภายในก็คือ พอใจในสิ่งที่ตัวมี แต่ว่าคุณต้องรู้วิธีดำเนินชีวิตที่คุณจะไม่พาชีวิตของตัวเข้าไปสู่กับดักต่างๆ ในโลกนี้อ่ะใช่ไหมอ่ะเช่นอยู่อยู่อยู่บ้านดีๆก็ดีแล้ว คุณดันไปเล่นคาสิโนเป็นหนี้เขาต้องเยอะอะไรแบบเนี้ยอันที่หาเรื่องเองก็ช่วยไม่ได้ คือคุณก็ต้องรู้วิธีว่า คุณจะต้องใช้ชีวิตที่ปลอดภัยไม่เดินเข้าไปหาไอ้เงื่อนไขต่างๆ ที่จะทำให้คุณมีปัญหาก็ก็เรื่องที่แชร์กันในเน็ตบ่อยๆ ที่ชอบเอามาเล่าบ่อยๆ ก็เรื่องของคุณยายวัยเก้าสิบปี ซึ่งซึ่งสามีตายสามีอายุน้อยกว่า แต่ว่าตายไปก่อน แล้วก็เลยไม่มีใครดูแลเขาบอกว่าฉันจะทำยังไงดีกับร่างกายของฉันที่มันไม่ทำงานอีกต่อไปแล้ว แกก็พยาบาลมีพยาบาลดูแลใช่ไหมพยาบาลก็บอกว่าคุณยายไปดูห้องสิเดี๋ยวจะพาคุณยายเดินไปดูห้องห้องเขาจัดใหม่ ไม่รู้ว่าคุณยายถูกใจหรือเปล่า คุณยายบอกว่าฉันฉันชอบมาก ขอบใจมากที่ที่จัดห้องให้ฉัน
นั่นก็คือการสร้างความสุข
ฉัน เออชอบมากอะไรเงี้ยเขาบอกคุณยายรู้ได้ยังไงว่าชอบยังไม่ได้เดินไปดูพยาบาลก็คิดว่าเออหลงหรือเปล่าว่าแก่แล้วเนี่ยเขาบอกทำไมคุณยายรู้ว่าว่าชอบคุณยายยังไม่เดินไปดูเลยเพราะฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะชอบ
ทั้งที่ไปไม่ได้
บอกว่าเธอไม่รู้เหรอว่าความสุขมันเกิดขึ้นในใจ ถ้าเพียงแต่เธอชอบความสุขสามารถออกแบบได้
อืม
ฉันออกแบบความสุขของฉันแบบนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะชอบในสิ่งที่เธอทำ เพราะฉันรู้ว่าเธอทำเธอทำให้ฉันเต็มความสามารถและดีที่สุดแล้ว และฉันก็ตัดสินใจที่จะชอบไม่ว่ามันจะถูกตกแต่งอย่างไร พยาบาลแบบ ตกตะลึงมากบอกคุณยายนี่สุดยอดจริงๆ นั่นคือเหตุผลที่คุณยายมีอายุยืน และไม่ไม่หลงไม่อะไรอยู่ได้ เขาบอกเขาอยู่ได้ เขาจะทำยังไงกับร่างกายที่มันไม่ทำงานแล้ว แต่หัวใจของเขาและความสุขของเขายังคงทำงาน เนี่ยสุดยอด